สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแก้มบุ๋มกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูแก้มบุ๋มมีกิจกรรม ตัดแปะภาพในชุมชนของเรามาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลย อย่างแรกนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นชุดกิจกรรมที่คุณครูแก้มบุ๋มเตรียมไปให้ไหมคะ มีทั้งหมดสองใบนะคะเด็กๆ อุปกรณ์ของเราก็มีชุดกิจกรรมที่คุณครูแก้มบุ๋มเตรียมไปให้นะคะ ทั้งหมดสองแผ่นนะคะ แล้วก็กรรไกร สี และกาวนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ วิธีการทำนะคะเด็กๆ อย่างแรกเลย ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดกิจกรรม กาว กรรไกร สี เด็กๆเตรียมให้เรียบร้อยก่อนนะ วิธีการทำที่หนึ่งนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆนำรูป ที่คุณครูแก้มบุ๋มเตรียมไปให้ในชุดกิจกรรมนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมเอ่ย ที่เป็นรูปชุมชนของเรา ให้เด็กๆนำมาระบายสีให้เรียบร้อยนะคะ วิธีที่สองนะคะเด็กๆ วิธีนี้ฝากผู้ปกครองตัดให้น้องๆด้วยนะคะ วิธีนี้เป็นการตัดรูปที่เด็กๆระบายเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ให้ผู้ปกครองตัดนะคะ ระวังมือด้วยนะคะ วิธีที่สามนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆตัดเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำการเลือก เลือกรูปที่เด็กๆจะนำมาตัดแปะ ลงบนใบกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆเลือกจะเป็นอันไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆเลย วิธีที่สี่นะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเลือกรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เด็กๆนำใบกิจกรรมออกมานะคะ อ่า แล้วเด็กๆก็ นำรูปที่เด็กๆตัดไว้แล้ว ไปทากาวนะคะเด็กๆ แล้วก็แปะ ลงบนกระดาษได้เลยนะคะ เล่าเรื่องราวภายในชุมชนของเด็กๆได้เลยนะคะ แทนแทนแทน เด็กๆเห็นของคุณครูแก้มบุ๋มไหมคะ อ่า ของคุณครูแก้มบุ๋มเสร็จแล้วนะคะ ของเด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย ยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะเด็กๆ ค่อยๆทำไปค่ะ เรามาดูวิธีที่ห้ากันนะคะเด็กๆ วิธีที่ห้าก็คือ ตั้งชื่อให้ชุมชนของเรา เด็กๆอย่าลืมตั้งชื่อนะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆตั้งชื่อ เขียนด้วยตัวบรรจงนะคะเด็กๆ ค่อยๆเขียนนะคะ ถ้าเด็กๆยังเขียนไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆค่อยๆหัดไปค่ะ คุณครูแก้มบุ๋มรอชมของเด็กๆอยู่นะคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปส่งมาอวดคุณครูแก้มบุ๋มกันด้วยนะคะ คุณครูแก้มบุ๋มรอชมของเด็กๆอยู่นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย